ใช้คำว่าในอนาคตเนี่ยหายากแน่นอนนะครับสำหรับชุด lottery นะครับ <coughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์นะครับได้06 100ค่ะเล่นตัวละ100ลงทุนไปทั้งหมด 1,200 บาทได้มา 9,000 บาทโอ้โห ได้มา 9,000 เลยครับกำไร 7,800 เลยนะครับสุดยอดนะครับอันนี้เป็นของงวดวันที่30นะครับ ธันวานะครับอันนี้เป็นชุด lottery นะครับ อันนี้เป็นของงวดวันที่30นะครับปี 2564 นะครับก่อนจะปีใหม่ของเรานั่นเองนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีความรวยนะครับสวัสดีด้วยนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขชุดนี้นะครับเลขชุด lottery นะครับสวัสดีค่ะได้20ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มีรัฐบาลไทยไหมคะนี่แหละนะครับรัฐบาลไทยนะครับ เลขชุด lottery นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับไปหาชุด lottery เก็บไว้นะครับอยากให้ทุกท่านไปหาชุด lottery เก็บไว้นะครับสวัสดีทั้ง 1,400 คนด้วยนะครับวันนี้ขอ500แชร์ผมเริ่มให้เลยนะครับ นะฮะ สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาติดตามค่ะไม่มีที่ซื้อค่ะอ๋อเสียดายมากไม่เป็นไรนะครับ นะสวัสดีครับสวัสดีความรวยครับน้องสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคน นะครับอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทั้ง 1,500 คนที่ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มให้นะครับขอ500แชร์ก่อนนะครับขอ13นะครับ สวัสดีค่ะได้มาเรีย20แชร์แล้วค่อยคอมเมนต์นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า Facebook ของท่านยังไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเพจของผมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทุกท่านคอมเมนต์เข้ามาจะไม่เห็นนะครับผมจะไม่เห็นคอมเมนต์ของท่านว่า Facebook ของท่านโดนปิดกั้นอยู่ใครที่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับ 4,900 คนกดเข้ากลุ่มได้นะครับใครที่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้กดเข้ากลุ่มได้นะครับทั้ง 4,900 คนที่ดู 5,000 คนแล้วนะครับ 5,000 คนแล้วนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดเข้าได้นะครับเราไปกันต่อนะครับ หวยลาวปกติจะมากี่โมงคะของแต่ละงวดรอบลาวพัฒนานะครับผมจะได้สดตอน 18:45 น.นะครับ นะผมจะให้พร้อมกับรอบมาเลเลยนะครับผมจะให้พร้อมกันกับมาเลส่วนรัฐบาลเจอกันทุกวัน 3 ทุ่ม นะครับไปกันต่อนะครับส่วนรัฐบาลเจอกันทุกวัน 3 ทุ่ม นะครับตัวต่อไปนะครับ50นะครับ งวดนี้เน้น1กับ0นะครับปังมากค่ะเข้าทุกตัวเลยค่ะยินดีด้วยนะครับคุณสุมาลี นะครับเคยเห็นค่ะนะครับสวัสดีด้วยครับใครที่มาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางคนอื่นด้วยนะครับแบ่งปันแนวทางคนอื่นด้วยนะครับสวัสดีค่ะคนเข้ากลุ่มเยอะจนไลน์ผมค้างแล้วนะครับล่าสุด คนเข้ากลุ่มเยอะจนไลน์ผมค้างแล้วนะครับล่าสุด นะฮะคนเข้ากลุ่มเยอะมากนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยครับสวัสดีทั้ง 5,100 คนนะครับสวัสดีทั้ง 5,100 คนด้วย นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับมีที่ว่างอีกไม่เยอะนะครับเหลือประมาณ150ที่นั่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม นะครับ สวัสดีค่ะเคยเห็นค่ะอยากเห็นหน้าอยู่อยากเห็นหน้าอีกค่ะดูแล้วเพลินมากค่ะนะครับใช่เคยเห็นค่ะดูดีค่ะใช่เหรอครับแสดงว่าทุกท่านติดตามผมมานานมากเลยนะเพราะผมไม่เคยเปิดหน้ามานานมากเลยนะผมจำไม่ได้เลยนะครับว่าผมเปิดหน้าตอนไหน นะฮะสำหรับใครที่ติดตามผมเห็นค่ะหล่อมากนะครับเข้าไม่ได้ค่ะนะครับกดเข้าได้นะครับมีที่นั่งแค่105ประมาณอีกเหลืออีก150ที่นั่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับมีที่นั่งอีกประมาณ150ที่นั่งนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ อ่ะตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับ อยากเห็นหน้าอาจารย์ค่ะนะครับเดี๋ยวก็เห็นนะครับขอให้มันแตกก่อนนะครับขอให้เข้าบ่อยๆนะครับผมให้เลยให้เปิดหน้าเห็นเลยนะครับอ่ะสวัสดีทั้ง 5,200 คนนะครับใครอยากได้ดาวโจรดาวีนะครับใครอยากได้ดาวโจรดาวีเห็นแล้วค่ะอาจารย์หล่อมากค่ะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะอาจารย์โชว์หน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อย <laughs> ตอนนี้คนเข้ากลุ่มเยอะจังนะครับคนน่าจะมาใหม่เยอะนะครับคนก็เลยเข้ากลุ่มเยอะอ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ 5,300 คนใครอยากได้ดาวโจรดาวีคอมเมนต์เข้ามานะครับ ใครอยากได้ดาวโจรดาวีคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมนะครับจะเขียนให้ถ้ามีคนอยากได้เยอะ 5,300 คนที่อยู่ตรงนี้นะครับใครอยากได้ดาวโจรดาวีคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะเขียนให้ถ้ามีคนอยากได้เยอะ นะครับ เข้าไม่ได้ค่ะเกิดข้อผิดพลาดลองกดดูใหม่นะครับเนี่ยคนกดเข้ากลุ่มมารัวๆเลยนะครับ กดได้นะครับผมจะบอกยังไงดีนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับมันจะอยู่ที่คอมเมนต์นะครับ เห็นแล้วครับหล่อแต้ๆครับ FC ชมเห็น56ผมสีทองเหลือครับ นะครับตอนนั้นนะครับเห็นแล้วค่ะหล่อมากนะครับขอบคุณมากนะครับ น่ารักกันทุกคนเลยนะฮะอ่ะถ้ามีคนอยากได้ดาวโจรดาวีเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ อาจารย์ตัวจริงหน้าเด็กค่ะแต่น้ำเสียงผู้ใหญ่กับใบหน้านะครับหล่อเหมือนหนุ่มเกาหลีขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับอ่ะนะครับใครอยากได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวผมจะ ได้ให้นะครับถ้ามีคนอยากได้นะครับดาวโจรดาวีนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยมืออาจารย์สวยมากค่ะมือผมเป็นคนมือเล็กนะครับ ผมเป็นคนมือเล็กนะครับมือเล็กมากเลยแหละนะครับ เล็กแบบสุดๆนะครับเล็กแบบจริงๆนะครับ เล็กแบบมากๆนะครับโอเคตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้นะครับแล้วผมจะรอดาวโจรค่ะโอเคสนใจอยากได้ดาวโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับสำหรับดาวตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายนะครับ 30นะครับ30นะครับ ครั้งสุดท้ายแอบมาตอนดึกนะครับ <laughs> ใช่นะครับครั้งสุดท้ายผมจำได้แล้วสวัสดี 5,500 คนนะครับครั้งสุดท้ายผมแอบไลฟ์สดแล้วเปิดหน้าให้ดาววีกับดาวโจรนะครับผมจำได้แล้วนะครับน่าจะไม่นานนะครับ ขอบคุณอาจารย์ได้รัฐบาล3ตัวตรงพันคูณพันโอ้โห อาจารย์หล่อมีแฟนเยอะแน่เลยนะครับมีแฟนคนเดียวนะครับ ดาวโจรออกกี่ทุ่มคะนะครับดาวโจรนะครับออกประมาณตี 3นะครับแต่ถ้าเป็นดาว VIP นะครับออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับใครอยากได้ดาวโจรดาว VIP คอมเมนต์เข้ามานะครับ นะเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับอันนี้เป็นเลข สวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะอาจารย์นะครับ กดเข้าได้นะครับเนี่ยคนกดเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับ คนกดเข้ากลุ่มมาเยอะมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับประกาศรอบสุดท้ายนะครับมีที่ว่างแค่300ที่นั่งนะครับมีที่ว่างแค่300ที่นั่งนะครับประกาศรอบสุดท้ายแล้วนะครับประกาศรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายนะครับมีที่ว่างแค่300ที่นั่งนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับนะครับตัวเน้นนะครับผมจะให้เน้นนะครับผมให้เน้นที่1นะครับผมให้เน้นที่1เป็นหลักนะครับ13กับ15นะครับ นะ13กับ15นะครับกดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับ กดได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยใครรอดาวโจรดาววีเดี๋ยวผมจะเอาให้นะครับ กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะนะครับ กดได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดได้นะครับ เนี่ยนะฮะคนกดเข้ากลุ่มมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้แล้วส่งกับเขาได้เลยนะครับ ใครที่จะเข้ากลุ่มก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับส่วนใครจะส่งนะครับก็ส่งกับเขาได้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพักผ่อนกันเยอะๆนะครับช่วงนี้อากาศหนาวหรือเปล่านะครับ หนาวบางที่นะครับหนาวบางที่นะครับช่วงนี้นะฮะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ